คือ ลุ้นไหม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 
ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
ลุ้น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 
ทายถูกไหมคะ
รู้จักคนนี้ไหมลูก
หากพูดถึง Miss Universe เวทีค้นหาสาวงามที่มีดี ทั้งด้านรูปลักษณ์ที่สวยงามและไหวพริบที่เฉียบคม ในอีกมุมหนึ่งพวกเธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคน จนทำให้รายการซูเปอร์10ได้รู้จักกับน้องคนนี้ น้องมีความชื่นชอบในการประกวดนางงาม โดยมีนางงามอย่างอแมนด้าออบดัมเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจ นำน้องมาไกลจากเชียงใหม่ เพื่อมาแสดงศักยภาพว่าในอนาคตน้องก็สามารถเป็นนางงามจักรวาลคนต่อไปได้ ซุปเปอร์สปอยเรื่องเล่าคนอัจฉริยะขอนำเสนอเรื่องราวของน้องบีเบาอัจฉริยะพันจิ๋วรอบรู้นางงาม
อาลูชนาได้กาไงน้ำมิงกอบีบาวแรงไงชิมซุมนิงไรใส่ไงเชียงใหม่ก็น่าสาวาย
รายการเปิดตัวสาวน้อยวัย 13 ปีชื่อว่าน้องบีเบาชาวเขาเผ่าคชินที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ กรรมการต่างชื่นชมน้องด้วยบุคลิกรูปร่างและรอยยิ้มที่สวยงามของน้องบีเบา น้องเป็นแฟนนางงามตัวยง โดยจุดเริ่มต้นเกิดจากการที่น้องได้เห็นการประกวดของนางงามขวัญใจคนไทยและทั่วโลกอย่างอแมนด้าออบดัมทำให้น้องเริ่มหันไปศึกษาเรื่องนางงามอย่างจริงจัง
ตอนนั้น ก็จะเป็นช่วงที่พี่ๆเขาประกวด แล้วก็หนูก็เห็นพี่อแมนด้าเขาก็น่ารักมาก ก็เลยตั้งแต่นั้นหนูก็ชอบมา ก็เลยหนูก็ไปศึกษามาเพิ่มค่ะ
จากแฟนนางงามคนหนึ่ง น้องเริ่มมี passion อย่างแรงกล้า อยากลงประกวดและก้าวขึ้นสู่เวทีนางงามระดับจักรวาลอย่าง Miss Universe
แล้วคิดว่า เราอยากจะก้าวไปอยู่จุดนั้นบ้างไหม
อยากค่ะ อยากมากๆเลย
ทรงเขาได้
ได้เลยแหละ
ทรงเขาได้ การตอบคำถามภาษาอะไรเหมือน
ยิ้มสำเนียงวิธีการพูด
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เนี่ยดูสิ
น้องบีเบามารายการทั้งทีเลยจัดภารกิจที่ท้าทายวัดความเป็นแฟนพันธุ์แท้นางงามของน้อง ซึ่งน้องก็ทำได้สมกับดีกรีแฟนนางงามตัวยง เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของภาพสาวงามก็จำได้ทันทีว่าเป็นใคร
โอ้โหนี่เห็นปากใช่ไหมฮะ
โอ้โห หนูคิดว่าคนคนหนึ่งค่ะที่มีริมฝีปากทั้งบนและล่างเท่ากันบางคนเนี่ยจะเป็นปากกระจับแล้วก็ตรงเนี้ยจะส่วนข้างบนเนี่ยจะเล็กค่ะ หนูนึกถึงพี่ ฝนทิพย์วัชรตระกูลค่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ พอจะดูออกไหมลูก
หนูคิดว่าเป็นพี่มาริยาภูเลิศลาภค่ะ
เพราะอะไรลูกเพราะอะไร
เพราะว่าหนูเคยเห็นภาพนี้ค่ะ
อ๋อลูกเห็นภาพนี้
ใช
นี่ไง่เขาชื่นชอบไงมือพี่มาริยานะครับคำตอบครับ
ในเน็ตค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับพี่ก้อยเห็นอะไรครับ
โอ้โห
เห็นคิ้ว
โอ้ หนูคิดว่า พี่แนทอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์ค่ะ ปี 2015 ค่ะ
พี่นัทนี่ชุดประจำชาติตอนที่เขาใส่เป็นชุดอะไรลูก
เขา ใส่ชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ค่ะ ได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
คือเป็นใครก็ได้เนี่ยเป็นพิงกี้เป็นอะไรก็ได้
พี่นัทถูกต้องครับ
และภารกิจทายนางงามปริศนาผ่านคำใบ้คุณลักษณะน้องก็ตอบได้อย่างมั่นใจ
โจทย์ต่อไปจะเป็นคำใบ้ครับเป็นคำใบ้ที่พูดถึงคุณสมบัติของนางงามซึ่งเราจะมีท้าทายน้องสองข้อด้วยกันมิเบาลูก ตรงนี้เป็นคุณสมบัติของนางงามท่านหนึ่งหนูเลือกเปิดได้สองข้อ
ได้ค่ะ
หนูอยากจะลุ้นข้อไหนลูก
ข้อ 1 ค่ะ
ข้อ 1 นะครับ ข้อ 1ได้มงกุฎที่ทวีปเอเชียครับ
มีใครบ้าง
ตรงนี้นะลูก เป็น Miss Universe ลูก
อ๋ออันนี้อาจจะไม่ใช่คนไทยแล้วใช่ไหมคะ
นี่คือ Miss Universe ครับ
อ๋อ
Miss Universe ถ้าคนไทยมีแค่2คนก็คือคุณวัสลากับพี่ปุ๋ยพรทิพย์
กับพี่ปุ๋ย
ยากเข้าไปอีก
เอเชียเคยจัด Miss Universe มีประเทศอะไรบ้างลูก
ประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทยค่ะ
อ๋อนี่คือที่หนูศึกษาข้อมูลมานะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอกรอบมันแค่มาแบบนี้ลูกรายชื่อนางงามที่หนูนึกถึงมีใครบ้างลูก ที่ได้มงกุฎที่เอเชีย
มีเป็น 2005 แล้วก็ 2008 แล้วก็ 2016 แล้วก็ 2018 ค่ะ
2005 ใครลูก
2005 นาตาลีค่ะเกโบวาค่ะ 2008 นะคะ ไดนาเมโดซ่าค่ะ 2016 ก็คืออีริสวิเตนาค่ะ 2018 ก็เป็นแคทรีโอนาเกรค่ะ
ตอนนี้
น่าจะได้
กรอบแคบเหลือ 4
เปิดมาแผ่นเดียวนี่เหลือแค่4แล้วอ่ะ
เหลืออีก3คำใบ้ลูกหนูเลือกหมายเลขอะไรลูก
หมายเลข 4 ค่ะ
หมายเลข 4 นะครับ คำใบ้หมายเลข 4 คือ ไม่ใช่คนเอเชียครับ ในชื่อที่หนูบอกลูกที่ไม่ใช่คนเอเชียลูกตัดใครไปลูก
ตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดแคทรีโอนาเกรไปค่ะ
ครับเหลือกี่คนลูก
3 คนค่ะ
เหลือ3คนโอ้โห มันยากอ่ะมันยากอ่ะหนูหันหลังได้ไหมลูกหนูหันหลังกรรมการครับเรามารู้กันนะ นี่คือคำใบ้นะครับอันนี้ผมว่า
ก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้นะ
น้องอาจจะรู้แต่เราไม่รู้นะครับ
แต่น้องน่าจะรู้
ใช่
แล้วก็นี่คือคำใบ้นะครับ นี่คือคำใบ้เหรอ
น่าจะเป็นไอ้นี่ไง
เป็นคำถาม
อ๋อคำถามอ๋อเป็นคำถามเนาะกรรมการรู้คำใบ้แล้วซึ่งกรรมการก็ไม่รู้อะไรอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษามาโดยตรงนะแต่หนูต้องเดาลูกหนูต้องเดาแล้ว
ถ้าหนูทายพี่ทีมงานนะคะหนูคิดว่าน่าจะเป็น 2005 ค่ะ
คือ
นาตาลีค่ะเกโบวา
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาก็คือเขามาประกวดที่ไทย แล้วก็ คือคำถามของเขาที่ได้รับใน ประกวด Miss Universe อะคือดีมากๆเลย
ถามว่า
พิธีกรได้ถามว่า อะไรคือการท้าทายที่สุดในชีวิตเนี่ยค่ะแต่แล้วก็พี่นาตาลี ได้ตอบว่า สิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือพยายามคิดบวก แล้วก็ ทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะ
โอ้โห
หนูตอบนะลูก คำตอบของหนูคือ
พี่นาตาลีเกโบวาค่ะ
พี่นาตาลีเกโบวานะครับและคำตอบคือ พี่นาตาลีเกโบวาครับถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ท่านผู้การครับ ยังไม่จบ
ไหวพริบดี
ยังไม่จบเหลืออีกหนึ่งข้อโจทย์ข้อนี้ยากสุดๆข้อนี้ยากไหมลูก
ยากค่ะ
ข้อต่อไปยากกว่านี้ไม่รู้กี่เท่า4ข้อนี้คือคำใบ้หนูเลือกหมายเลขอะไรลูก
หนูเลือกหมายเลข2ค่ะ
สาวไทยที่เข้ารอบ10คนสุดท้ายขึ้นไปในเวที Miss Universe ครับ
โอ้โห
มีเยอะไหมลูกหลายท่านไหม
6ท่านค่ะ
6ท่านน่ะลงเขียนรายชื่อลูก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ผมชอบตรงเขารู้เลยอ่ะ
เลยทีเดียว
ผมชอบตรงเขารู้เลย
นี่แฟนพันธุ์แท้รายการนั้นเมย์มั้ง เก่งเลย
จริง
6ท่านมีใครบ้าง
มีเป็นพี่แนทอนิพรเฉลิมบุรณะวงศ์แล้วก็ชลิตาสวนเสน่ห์ค่ะแล้วก็พี่มารยาภูลเลิศลาภแล้วก็พี่โสปิดาการจนะรินแล้วก็ฟ้าใสบวิสุดาดูอินแล้วก็พี่อแมนดาชลิสาออบดัมค่ะ
นี่คือ6 ท่านนะครับนี่คือพี่ๆทั้ง6ท่าน
โอ้โห
ค่ะ
หนูเปิดได้ข้อเดียวลูกหนูจะเปิดได้ข้อเดียว
หมายเลข4แล้วกันค่ะ
หมายเลข4นะครับ ได้มงกุฎมาหลายเวทีโอ้โหนี่อันนี้ก็ยาก
โอ้โหแต่ละ
อันนี้ยากอันนี้ยาก โอ้นี่เขาเริ่มตัดชื่อแล้วครับเขาเริ่มตัดชื่อแล้ว หนูตัดไปได้กี่คนลูก
5คนค่ะ
ฮะ
ชัดเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ชัดเลยค่ะ
คนที่ได้มงกุฎหลายเวทีได้กี่เวทีลูกที่หนูคนที่หนูเขียนคิดเนี่ย
มีพี่อแมนด้านะคะมิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วก็ มิสแกรนด์ไทยแลนด์เข้ารอบ10คนแล้วก็มิสทัวริซึมค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มิสยูนิเวิร์สแล้วก็นางงามจักรวาลปี 2020 ได้ที่เข้ารอบถึง top 10 ค่ะ
อืม
แสดงว่าคำตอบของหนูหนูคิดว่าตรงนี้คือ
พี่อแมนด้าชาลิสาออบดัมค่ะปี 2020 ค่ะ
เป็นไปได้ไหมลูกว่าในชื่อที่หนูตัดไป5ชื่อนั่นน่ะ พี่ๆเขาได้เวทีอื่นด้วยแต่หนูไม่รู้
ก็อาจจะมีแต่หนูคิดว่าน่าจะเป็น 2020 ค่ะถ้าหนูเดาใจ ทีมงานนะคะ
คำตอบของหนูคือ
พี่อแมนด้าชลิสาออบดัมค่ะ
ถ้าไม่ได้นี่คือเขินอายเลยนะ
ค่ะ
พี่อแมนด้าใช่หรือเปล่า และคำตอบคือ
ทีมงานได้จัดเซอร์ไพรส์ที่จะทำให้น้องจดจำวันดีๆอย่างวันนี้ไปอีกนาน กับการได้เจอกับนางงามที่เธอรัก และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องได้มอบใจทั้งดวงให้กับการประกวดนางงาม นั่นคือการได้เจอกับพี่อแมนด้าออบดัมแบบตัวเป็นๆต่อหน้า โดยที่น้องไม่ทันตั้งตัว
ลุ้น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 
ทายถูกไหมคะ
รู้จักคนนี้ไหมลูก
เห็นยัง
พี่อแมนด้าชลิสาออบดัมครับ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2020 ครับ และเฉลยชัดเจนมากครับ
โอ้ยน้องร้องไห้เลย ดีใจกับเขาอ่ะ อยากเดินเข้าไปกอดมากเลย
ได้
ได้ครับ
กอดทีนึง นี่คือขวัญใจของน้องมิเบาครับพี่อแมนด้าครับ
หนูชอบพี่มากเลยนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้อีกกำลังใจหนึ่งนะคะ
พี่ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อีกสัก 5 ปี 10 ปี เดี๋ยวพี่ส่งประกวดไหม
ได้
พี่อแมนด้าครับ
ไอ้สักไอ้ สวยมากรู้ไหม ขอให้ตั้งใจทำอะไรก็ทำให้สุดเลยนะพี่เป็นกำลังใจให้
และนี่เป็นเรื่องสุดประทับใจของแฟนนางงามคนหนึ่ง ที่ใช้ความชอบเป็นแรงบันดาลใจผลักดัน และพัฒนาตัวเองให้ไปถึงฝัน เราขอเป็นกำลังใจให้น้องบีเบาได้ทำตามฝันให้สำเร็จและไม่แน่ว่าเราจะมีนางงามจักรวาลที่ชื่อว่าบีเบาเมธารินกาทูที่สร้างความภูมิใจให้คนทั้งประเทศ ติดตามรับชมน้องบีเบาได้ที่คลิปนี้ครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ